ความรักของพ่อแม่เนี่ยจะเป็นความรักที่มีความตั้งใจแล้วก็รอคอยความสำเร็จของเราแล้วก็ในทุกๆครั้งที่พ่อแม่เลี้ยงดูเราพ่อแม่จะให้ความหวังให้กำลังใจเราตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยมีแรงในการที่จะก้าวเดินต่อไป
เวลาที่ผมไม่สบายเนี่ยครับ รู้สึกตื้นตันอยู่ข้างใน โดยปกติเราไม่ได้แสดงความรักต่อกันแบบนี้ <laughs> นานๆทีจะออกมาแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งตัวว่า ทั้งคุณพ่อกับคุณแม่จะ มาดูแลเราแบบนี้เพราะว่าโดยปกติท่านก็ ออกไปทำงาน
ใช่ไหมพอไม่สบายเนี่ยเห็นเลยความห่วงใย
ครับผม
โอ้กินอะไรไหมลูกนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการต่อไปนี้อาจจะบอกว่าเอาใจท่านผู้ชม เกินร้อย เรื่องของความรักพูดกันมาหลายเทปแต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆเรื่องของเราเราบอกว่าในโลกนี้หรืออาจจะบอกว่าในจักรวาลนี้เลยก็ได้ ไม่มีใครเนี่ยรักเราเท่าพ่อแม่ จริงเปล่าเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะตั้งข้อสงสัยวันนี้พบกับอาจารย์ดร.ยุศนีสวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์กิตชินครับดร.กิตชิน ดร.ยุศนี ความรัก ที่อาจารย์พบมาแม้ว่าจะแต่งงานแล้วก็ตาม ผมถามว่า โลกนี้ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่อาจารย์จะ วงเล็บเปล่ายกเว้นสามี
ไม่ค่ะก็จากที่สัมผัสได้ก็จะเห็นว่ารักของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นรักที่มีความแตกต่างจากรักที่เป็นคู่รักของเราเราก็เห็นถึงความรักแท้ของแม่มาตลอดทั้งคุณพ่อและคุณแม่ตลอดค่ะ
ซึ่งตรงนี้อาจารย์ยุศนีนี่ เป็นคนที่สวยมาตลอดเลยนะ ตั้งแต่แรกเลยนะครับอาจจะบอกว่าเป็นดาวของมศวประสานมิตร นะครับหรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปัจจุบันเนี่ย อาจารย์ในเรื่องแน่นอนอาจารย์เนี่ยต้องมีความรักเยอะแน่นอนเลยเพราะเป็นที่หมายปองของแต่ละคนหลายคนก็อยากจะมอบดวงใจให้ ไอ้ความรักต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันเทียบเคียงกับความรักของพ่อแม่เราไม่ได้เลยเหรอ
ความรักของพ่อแม่เนี่ยจะเป็นความรักที่ เหมือนมีความตั้งใจแล้วก็รอคอยความสำเร็จของเราแล้วก็ ในทุกๆครั้งที่พ่อแม่เลี้ยงดูเราพ่อแม่จะ มีให้ความหวังให้กำลังใจเราตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยมีแรงในการที่จะ ก้าวเดินต่อไปแล้วก็ มีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นที่พึ่งของเราอะค่ะ
ไอ้ความเก่งของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ได้ความเก่งมาจากกับพ่อกับแม่เนี่ย อะไรมากกว่ากัน
จริงๆแล้วก็ได้ความเก่งจากคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนละค่ะ แล้วก็มาเป็นตัวเราแต่ว่าถ้าเกิดความเป็นต้นแบบหรือการทำให้ดูเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อค่ะ
ที่เขาบอกว่าลูกสาวเนี่ยจะสนิทกับพ่อเนี่ยจริงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อะไรบ้างที่ได้จากคุณพ่อ
คุณพ่อก็จะมีความอดทนค่ะ มีความอดทนแล้วก็คุณพ่อ
อดทนกับแม่เหรอ
<laughs> ก็อดทนกับแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนสั่งการมีภาวะผู้นำค่ะก็คือจะสั่งพ่อได้แต่ว่าพ่อเนี่ยจะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ
และตอนนี้ติดมาถึงเราไหมว่าเราก็สั่งการได้เหมือนกัน
ก็มีบ้างค่ะก็มีค่ะ
มีบ้างนะ ซึ่งตรงนี้อาจารย์จิตชิน เราเป็นผู้ชายเหมือนกันนะ
ครับท่าน
ไอ้ความรักต่อพ่อต่อแม่เนี่ย อาจารย์จิตชินพอพูดถึงปุ๊บแล้วโอ้โหสุดๆเลย ลองยกตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าไอ้ที่ว่ารักสุดๆเนี่ยอย่างเราที่เป็นหัวอกผู้ชายด้วยกันเนี่ยตรงไหน
ก็คือสิ่งที่ท่านตั้งใจทำงานเพื่อลูกเนี่ยครับครอบครัวผมมีทั้งหมด6คนครับ ทีนี้ค่าใช้จ่ายในบ้านก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นท่านออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยครับกลับมาอีกทีก็คือมืดเลยครับเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือครอบครัวผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าต้องมานั่งกอดกันหรือว่ามานั่งคุยกัน
ความรักไม่ต้องแสดงออกอย่างนั้นถูกไหมแต่ความทุ่มเทของคุณพ่อที่ออกไปทำงานแต่เช้า
ใช่ครับ ครับผม
แล้วกลับมามืดเลย
ครับท่าน
นั่นคือความรักที่ท่านเตรียมไว้ให้กับลูกทั้ง6คน
ใช่ครับท่านครับนี่ตรงนี้เองที่พวกเราเห็นตระหนักแล้วว่า เราก็ต้องพยายามทำให้ท่านรู้สึกสบายใจที่สุดตรงนี้ครับ
ตอนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักเรามากเลยเอาใจใส่เรามากเลย ลองลำดับความย้อนหลังนิดหนึ่ง
ก็น่าจะเป็นตอนเด็กๆครับเพราะว่า ถ้าเรา
แล้วแสดงว่าเกเหมือนกันเหรอ เกเรไหม
ก็มีบ้างครับท่านถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ต้องมีในมุมนี้ผมว่าน่าจะส่วนใหญ่นะครับท่านครับ
เช่นอะไรเช่น
ก็เช่นว่า อะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำเพื่อที่เราจะไปอยู่ในสังคมได้อันนี้ก็จะเป็นออกมาในแนวการสั่งสอน
และอะไรล่ะที่เขาบอกว่าอาจารย์จิตชินไม่ควรทำอ่ะมีอะไรบ้าง
ก็อาจจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนมากกว่าที่จะอ่านหนังสือ <laughs> อย่างนี้ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะ
ครับผม
ธรรมดาเฮ้ยแต่ก็เก่งอ่ะเรียนจนจบด็อกเตอร์อ่ะขนาดว่าไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนหรอกไปเที่ยวเยอะแยะเลยเนี่ย
ครับท่านครับ
แล้วมันทำไมจบได้อ่ะ
พอเราเข้าสู่วัยทำงานครับท่านความรับผิดชอบของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็สมาธิของเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็การที่เราจะมีคนรอบข้างแล้วก็สถานะทางสังคมต่างๆเนี่ยทำให้เราตระหนักได้ว่าเพื่อนๆเราก็ไปไกลแล้วและเราถ้าเรายังอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้เพราะว่าเขาแสดงให้เห็นว่าเขาดูแลคนอื่นได้เราก็ต้องดูแลคนอื่นได้เช่นเดียวกันครับท่านครับ
อาจารย์คิดว่า ความรัก ของพ่อของแม่เนี่ยต่อลูกชายต่อลูกสาวเนี่ย อาจารย์มีน้องชายหรือพี่ชาย
มีน้อง ครับ
พี่สาวมีไหม
ผู้ชาย5ครับผู้หญิง1คนครับ
ผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ
อาจารย์คิดว่าพ่อแม่เนี่ยลำเอียงไหมรักลูกสาวมากกว่าไหม
ด้วยความที่เราไม่เคยมี เด็กผู้หญิงในบ้านเลยพอมีปุ๊บเนี่ยทุกคนก็
อืม
<laughs> ให้ความรักกับน้องเพราะว่าห่างกันเยอะมากเราก็รักด้วยเราก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าพ่อแม่มารักน้องคนนี้มากกว่าเพราะว่าทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะมีน้องสาวครับผม
อืม โอ้น้องสาวนี่คนเล็กเลยเหรอ
เป็นคนที่5ครับผม
คนที่ห้า อาจารย์มีพี่น้องกี่คนผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
เป็นผู้หญิงทั้ง3คนเลยค่ะแต่ว่าน้องคนสุดท้องเป็นดาวน์ซินโดรม
เหรอ อืม ก็แน่นอนละพ่อแม่ก็ต้องให้ความสนใจกับ
ค่ะ
คนที่สามเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
อาจารย์คิดว่า สมมุตินะสมมุติ ไม่รู้ว่าอาจารย์เอกชัยนะก็คงจะมีพี่น้องผู้ชายบ้างอะไรบ้างไหม
มีผู้หญิงค่ะเป็นลูกชายคนเดียว
อ๋อลูกชายคนเดียวอาจารย์เอกชัยนี่คือแฟนของท่านอาจารย์นะครับดร.เอกชัยเหมือนกันนี่แหละ ระหว่างมีผู้ชายกับผู้หญิงตรงนั้นเนี่ย พ่อสามีแม่สามีเนี่ยเขารักลูกสาวกับลูกชายเนี่ยเหมือนกันไหม
คุณพ่อของอาจารย์เขาเสียไปนานแล้วอะค่ะคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้ไปเจอเพราะว่าคุณแม่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
อืม อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กันเองในครอบครัวไม่ค่อยได้ไปเจอคุณแม่ของอาจารย์ค่ะ
แต่เขาก็รักลูกชายมากกว่าลูกสาวไหม นั่นแน่ตอบแบบนางงามนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่า ถ้ามีลูกสาวเนี่ย คนเนี่ยจะหลงรักมากกว่าเพราะปฏิบัติตนอะไรต่างๆก็แล้วแต่อาจารย์กิตชินมีลูกยัง
ยังครับผม
ยัง
ครับ
ถ้ามี ก็คงจะได้คำตอบบ้างผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้คงไม่ใช่หรอก
ครับจริงๆก็ได้ทั้งสองเพศนะครับเพราะว่า
นะ
ด้วยการที่เราผ่านตรงนี้มาแล้วก็มองว่าสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยเรื่องเพศเนี่ยแล้วก็ความเท่าเทียมทางเพศเนี่ย
อืม
ได้รับการยอมรับมากขึ้นเพราะฉะนั้นทัศนคติของเรา
อืม
ในยุคแต่ละยุคเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงยุคนี้เราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เพศไหนก็ได้ครับแล้วก็ความชอบของเขาอ่ะจะเป็นสิ่งที่เราต้องปรับตามเขาด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปครับท่าน
จริงหรือเปล่าอาจารย์ยุศนีอาจารย์มีลูกชาย
ค่ะ
คนเดียว
มีลูกชาย2คนค่ะ
สองคนเลย
ค่ะ
อยากมีลูกสาวไหม
อยากมีค่ะแต่ว่า
อยากมีถ้าสมมุติว่ามีลูกสาวกับมีลูกชายสองคนอยู่ปัจจุบันเนี่ยคงอาจจะบอกว่าให้ความใส่ใจไม่เท่ากันหรอกหรืออาจจะบอกต้องลูกสาว เพราะว่ายังเล็กหรือว่าคนโตโตนี่ก็โอเคโตแล้ว อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะรักลูกชายหญิงเนี่ยเท่ากันไหม
จริงๆแล้วในความเป็นแม่ค่ะรักลูกเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเท่ากันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสิ่งที่ ไม่เหมือนกันเนี่ยค่ะอยู่ซ่อนอยู่ทำให้เราเนี่ยมีใจที่มีความรู้สึกว่าเราต้องใส่ใจคนนี้มากกว่าอีกคนนึงเนี่ยเราอาจจะปล่อยเขาไปเพราะว่าเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อันนี้เป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่ที่มีลูกสองคนนะคะอาจารย์
ซึ่งตรงนี้ไงลูกของอาจารย์เนี่ยได้รับการยอมรับชื่นชมมากเลยนะเรียนอยู่ที่อนุบาลสามเสนที่เขาชื่นชมก็เพราะว่าวิธีการเลี้ยงนะครับวิธีการใส่ใจหรือวิธีการจัดกิจกรรมต่างๆอาจารย์มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะบอกกับท่านผู้ชมที่กำลังมีลูก นะครับวัย6 ขวบ7 ขวบขณะนี้
จริงๆแล้วในการเลี้ยงดูลูกอะค่ะเราก็เลี้ยงดูแบบเป็นธรรมชาติอะค่ะใช้ความเป็นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะในการเลี้ยงดูแล้วก็เราฝึกเขาที่จะให้เรียนรู้ที่จะอยู่อย่างอดทนนะคะแล้วก็คือเราจะไม่ให้อะไรเขาง่ายๆอะค่ะทุกอย่างเราก็จะมีการบอกก่อนว่าการที่เราจะได้อะไรมาเนี่ยทุกอย่างก็ต้องมีการรอคอยต้องใช้ระยะเวลาอันนี้ก็จะ
มันตั้งเงื่อนไขมากเกินไปหรือเปล่า
เขาจะเรียนรู้แบบไม่ได้ผ่านเงื่อนไขนะคะอาจารย์แต่เขาจะเรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาจะได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นความพึงพอใจระหว่างตัวเขากับตัวเราอะค่ะเป็นจุดที่พอดีกัน ค่ะแล้วก็ หนูจะเลี้ยงลูกแบบ ธรรมชาติอะค่ะให้เขาอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ไปเรียนในโรงเรียนที่มีความเป็นธรรมดาค่ะที่มีความแตกต่างของสังคมที่มีความหลากหลายเพราะหนูมีความเชื่อว่าการที่เขาได้อยู่ร่วมกับสังคมที่มีเมล็ดพันธุ์ที่แตกต่างกันเนี่ยจะสร้างความแข็งแกร่งให้เขาว่าเขาจะเรียนรู้อยู่กับเพื่อนยังไงในแต่ละคนนะคะยังไง
ซึ่งตรงนี้อาจารย์ ผมสนใจนะคณะกรรมการการศึกษาของโรงเรียน อนุบาลสามเสนก็สนใจ อาจารย์ได้ วิธีการ หรืออิทธิพลในการเลี้ยงลูกต่างๆตรงนี้มาเนี่ย จากใครจากพ่ออาจารย์แม่อาจารย์หรือจากคนรอบข้าง หรือว่าจากการที่พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยกัน
จริงๆแล้วหนูได้วิธีการเลี้ยงดูจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าจริงๆคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ไม่ได้เรียนอะไรสูงค่ะคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างไม้ คุณแม่ก็จบแค่ป.2 เองนะแต่ว่าคุณแม่มีวิธีการเลี้ยงดูที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปยืนอยู่ ในพื้นที่ของคนที่มีสังคมอะค่ะได้ทั้งพี่สาวแล้วก็ตัวหนูยกเว้นน้องคนสุดท้องซึ่งเป็นดาวน์ซินโดรม
อันนี้แหละคือสิ่งสำคัญอาจารย์จิตชิน ถ้าอาจารย์มีลูกเนี่ย อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะรักลูกอาจารย์เท่ากับพ่อแม่รักอาจารย์ไหม
ก็เป็นคำถามที่ตอบยากครับเพราะว่า
เพราะว่ายังไม่มี
ยังไม่มี
ถ้ามีล่ะถ้ามี
ถ้ามีคือ
เราจะให้ความรักเท่ากับพ่อแม่ให้ความรักกับเราได้ไหม
เรา ก็น่าจะได้ครับผมมีหลานอยู่คนหนึ่งครับผมก็มีความรู้สึกว่าหลานคนนี้เอ้ยก็รักเขามากนะครับแล้วก็เขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กๆเขาก็น่ารักนะครับก็ไปไหนเราก็ใส่ใจเขามีของเล่นอะไรเราก็คิดถึงเขาเวลาไปเดินเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ยก็จะซื้อตุ๊กตาไปฝากบ้าง <laughs> ซื้ออะไรไปให้เขาบ้างอย่างเงี้ยครับก็มีความรู้สึกว่าถ้าเอาความรู้สึกของหลานตรงนี้มาเทียบก็คิดว่า ก็น่าจะรักมากครับผม
สิ่งที่อาจารย์ประทับใจทั้งพ่อและแม่ นะครับประทับใจเลยและอันนั้นแหละคือความรักที่ยิ่งใหญ่ มันเกิดขึ้นตอนไหนและเป็นเหตุการณ์อย่างไรครับ
คือประทับใจ ก็อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับที่ว่า ท่านไม่ค่อยจะแสดงความรักกับผมอันนี้เวลาที่ผมไม่สบายเนี่ยครับ คือท่านถึงจะแสดงความรักออกมาครับผม
เนี่ย ใช่ไหมพอไม่สบายเนี่ยเห็นเลยความห่วงใย
ครับผม
โอ้กินอะไรไหมลูกนะกินยาตรงนี้ตรงเวลาไหมเป็นอะไรไหมเจ็บไข้ได้ป่วยไหมไอ้ตรงนี้ ความซาบซึ้งตรงนี้เราเปรียบเทียบมาให้ท่านผู้ชมได้เห็น
รู้สึกตื้นตันอยู่ข้างในโดยปกติเราไม่ได้แสดงความรักต่อกันแบบนี้ <laughs> นานๆทีจะออกมาแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งตัวว่า ทั้งคุณพ่อกับคุณแม่จะ มาดูแลเราแบบนี้เพราะว่าโดยปกติท่านก็ ออกไปทำงานแล้วก็ไม่ได้เข้ามาดูแลอะไรมากส่วนใหญ่พวกเราก็จะดูแลกันในหมู่พี่น้องครับแล้วก็ท่านก็กลับมาอาจจะสอบถามบ้างอะไรตรงนี้เป็นยังไงถ้าออกนอกลู่นอกทางก็ตักเตือนอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ตรงเนี้ย พ่อแม่ ได้บอกกับเราให้เรื่องของการรักพี่รักน้อง แค่ไหน
ตั้งแต่เล็กเลยครับท่านก็จะสอนเลยว่าพี่คนโตนะต้องรักน้องนะ แล้วก็น้องก็ต้องเชื่อฟังพี่นะครับตรงนี้ครับก็คือจะพูดเสมอแล้วก็หรือว่าผมมีน้องขึ้นมาอย่างเงี้ยครับอีก3คนก็บอกว่าเวลาน้องไปไหนต้องจูงมือไว้อย่าไปปล่อยเพราะว่าบางทีเขาวิ่งออกไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามีอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับให้กอดน้องเอาไว้ให้จับน้องเอาไว้
ดร.ยุศนี ตั้งแต่จำความได้จนถึงณวันนี้สิ่งอะไรบ้างไหมที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ แล้วตอนนี้เราก็เสียใจว่าเราไม่ควรทำอย่างนั้นเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยนะ
ยังไม่มีค่ะ
โอ้ยลูกกตัญญูมากๆแล้วมีอะไรบ้างไหมที่ว่าเรายังไม่ได้ทำแต่ตอนนี้เราอยากจะทำให้กับพ่อกับแม่
ค่ะ จริงๆแล้ว <laughs> อยากพาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นเครื่องบิน
ยังไม่ได้พาไปเลยเหรอ
<laughs> ก็จริงๆก็ถามพ่อกับแม่หลายครั้งแต่ว่าเป็นโรคหัวใจแล้วก็อายุเยอะ ก็เลยไม่อยากพาไปกลัวแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ย
พ่ออายุเท่าไหร่
91ค่ะ
โอ้ไม่ได้แล้วแม่
89
89นะโอ้โห เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากทำคืออย่างเนี้ย อ่ะลองลงมาไอ้ที่เป็นไปได้
ที่เป็นไปได้จริงๆทุกอย่างก็ทำหมดแล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็เป็นคนทำอาหารให้ทานแล้วก็พาไปเที่ยวไหนไปวัดพาไปทุกวันพระอะไรอย่างเงี้ยเราก็พาไปหมดแล้วในสิ่งที่ลูกพึงทำอะค่ะ แล้วก็คือคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ในทุกๆวันเราก็ทำในสิ่งที่ท่านไม่โกรธอะค่ะทำให้ท่านมีความสุขไม่โกรธแล้วก็มีเรื่องที่จะไปเล่าให้มีเรื่องเล็กๆน้อยๆไปเล่าให้ท่านรู้สึกว่าเป็นภูมิใจในตัวเราเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแน่นอนล่ะ
ซึ่งก็จะได้มีเรื่องไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
นั่นเป็น อาจจะบอกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคนต่างจังหวัดว่าลูกฉันมาอย่างโน้นอย่างนี้นะ ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พ่อแม่เราเลี้ยงมา อาจารย์ลองเปรียบเทียบกับที่อาจารย์เลี้ยงลูกผู้ชายสองคนเนี่ย อาจารย์เลี้ยงได้ ดีเท่ากับพ่อแม่เลี้ยงเรา หรือ ดีกว่า หรือยังไม่ดีเท่า ลองเปรียบเทียบตรงนี้
จริงๆแล้วก็มันเปรียบกันไม่ได้นะคะเพราะว่าคือในยุคของที่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงหนูเนี่ยเป็นยุค ที่ลำบากอะค่ะแต่ว่าพอดีรุ่นลูกหนูเนี่ยเป็นยุคที่มีความสบายแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดีรวมไปถึงว่าเราก็มีความรู้ที่จะเลี้ยงเขาเพราะนั้นความต่างตรงนี้ก็เลยจะไม่เหมือนกันแต่เราได้ต้นแบบจากพ่อกับแม่
อาจจะบอกว่าเอ้ยฉันเกิดมาเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นลูกเศรษฐี แต่ลูกชายสองคนเนี่ยเกิดมามันพร้อมหมดแล้วสามารถทำอะไรต่างๆได้หมดอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เลี้ยงลูกแบบใช้เงินเลี้ยงอะค่ะ หนูก็จะเลี้ยงลูกบนความธรรมดาจริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะให้ท่านสรุปว่าไอ้เลี้ยงลูกแบบธรรมดาเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับแล้วก็จะทำให้มันเกิดณวันนี้ที่ว่าพออาจารย์ยุศนีจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ซึ้งเลยล่ะนะว่าไอ้ความรู้สึกที่แท้จริงเนี่ยออกมา อาจารย์ จิตชินเคยทำให้พ่อแม่เนี่ยเสียใจ และจนกระทั่งถึงณวันนี้บอกเฮ้ยเราทำได้ยังไง เฮ้ยตรงนี้เราจะถ่ายบาปถ่ายโทษตรงนี้ได้ยังไง ลองย้อนไปนึกสิ มีเรื่องอะไรบ้างเชิญครับ
ส่วนใหญ่เรื่องใหญ่ๆไม่ค่อยมีครับผมเพราะว่า โดยปกติ เราก็ ใช้ชีวิตธรรมดาของผมก็คือใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับก็ไปเที่ยวเล่นบ้างแต่ถ้าให้เรื่องที่ว่าทำให้ ท่าน
พ่อแม่เสียใจ
รู้สึกวิตกกังวลนะครับอาจจะเสียใจหรือเปล่าก็อาจจะ
แหมนี่ถ่ายโทษตัวเอง ให้ถ่ายบาปลงมาหน่อยว่าเฮ้ยจริงๆทำให้พ่อแม่ร้องไห้ไม่มีที่บอกไม่มีธรรมดา
ไม่มีครับ ครับก็อาจจะ
ไอ้ธรรมดาหนักสุดอะคือแค่ไหนที่
ไปสังสรรค์กับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
ทางหลังกับเพื่อน
ครับอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของ เพื่อนผู้ชายครับก็อาจจะมีแอลกอฮอล์บ้างอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าอยากลองนะครับในช่วงวัยรุ่นผมว่าน่าจะเป็นช่วงวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็อยากจะลองดูนะครับผมก็ลองดูเหมือนกันครับด้วยความที่เราไม่เคยแต่ว่าเราก็ว่าเราเนียนแล้วครับแต่ว่า กลิ่นก็จะติดเสื้อ
เนี่ยแหละ
ให้เราเดินสวนรู้เลยครับว่า อ้าว
เมื่อกี้นี่อาจารย์ยุศนีก็บอกว่าเขาทำอะไรให้พ่อแม่หมดละ
ครับท่าน ครับผม
นะเรื่องที่รักก็แสดงออก มีอะไรบ้างที่อาจารย์จิตทินยังไม่ได้ทำให้ กับ คุณพ่อใช่ไหมเพราะคุณแม่เสียแล้ว
ครับผม
มีอะไรนะวันนี้ที่ยังไม่ได้ทำให้คุณพ่อบ้าง
น่าจะได้ทำไปแล้วครับก็คือบวชให้ท่าน7วันตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าถ้ามีโอกาสผมรีบทำไปเลยก่อนอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าผมตั้งใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของการทำงานคือไม่อยากให้ท่านรู้สึกเป็นทุกข์นะครับก็คืออยากจะ ทำแล้วก็ให้ท่านหมดห่วงไปแล้วก็ การก้าวหน้าในอาชีพครับซึ่งตรงนี้ คุณพ่อผมเคยสอบถามคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเพราะว่าตอนเด็กๆก็คือเรียน
ขนาดนี้ก็ดีแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
พ่อว่าอย่างนั้นใช่ไหมเอ้ยนี่มันก็เกินความคาดหวังนะ
ใช่ครับ เกินความคาดหวังครับท่าน
ครับ เหลือเวลาครึ่งนาที ให้ท่านอาจารย์ยุศนีบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงว่า ถ้าจะเลี้ยงลูกเนี่ยสมัยนี้เนี่ย เมื่อกี้อาจารย์บอกไม่ได้ใช้เงินฟาดไปอย่างเดียวเลี้ยงอย่างเดียว อาจารย์มีเคล็ดลับอย่างไรบอกกับท่านผู้ชมได้เลยครับ
หนูจะสอนลูกตลอดเวลาว่าให้ลูกเป็นนักสู้ค่ะน้อยเนี่ยก็คือ
ให้เป็นนักมวยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> การที่เขาเป็นนักสู้เนี่ยก็คือหมายความว่าเขาต้องทำอะไรทุกอย่างเนี่ยด้วยตัวของเขาเองค่ะแล้วก็เป้าหมายเขาต้องใหญ่ อันนี้ต้องเริ่มตั้งแต่เขาเริ่มขี่จักรยานได้หรือว่าการที่เราจะพาเขาไปตัดสินใจให้เขาเดินไปในที่ไหนสักที่หนึ่งพี่กับน้องเดินไปด้วยกันเนี่ยโดยที่เราเดินตามหลังเนี่ยเราก็จะฝึกเขาในการฝึกแต่ละครั้งเนี่ยเราจะมองว่าให้เขาเนี่ยมีความกล้าที่จะเดินกล้าที่จะเป็นนักสู้แล้วก็มีเป้าหมายที่จะทำอะไรให้สำเร็จค่ะ คือฝันเขาต้องใหญ่อะค่ะ ฝันของเขาเด็กๆนี่ก็คือฝันที่จะทำอะไรให้สำเร็จก่อนที่จะได้รางวัลจากแม่
ท่านผู้ชมครับ แหมเวลาหมดละ ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์สองท่านพูดเนี่ย คงไม่ใช่จบแค่วันนี้ เรื่องการเลี้ยงลูกหลายคนที่บอกเลยเอ้ย น่าจะเชิญท่านอาจารย์ยุศนีมานะวิธีการเลี้ยงลูกอะไรได้เจอแน่นะครับแล้วก็รูปแบบของการเลี้ยงเนี่ยเราอาจจะเชิญ คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ ที่เลี้ยงลูกอีกแบบหนึ่ง ให้ทางท่านผู้ชมเนี่ยเลือกเอาเองว่าตกลงจะเอาแบบไหนเพราะมันไม่มีสูตรตายตัว หมดเวลาจริงๆครับเราสามคนลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ